เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน กับผมนายสุรชาติกัลยา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนบ้านไผ่นกยูงวันชัยประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจตลอดจนสภาพปัญหาที่ทำให้ผมจัดการเรียนการสอนในแผนนี้ขึ้นมานะครับ ก็สืบเนื่องจากการที่ผมเนี่ยได้ให้นักเรียนนะครับทำการแข่งขันวอลเลย์บอลแล้วปรากฏว่ามีนักเรียนหลายคนนะเดินเข้ามาถามว่าคุณครูครับ คุณครูคะไอ้สัญลักษณ์ที่ครูแสดงเนี่ยมันแปลว่าอะไร รวมถึงการที่ผมเป็นกรรมการผมเป่าแล้วผมแสดงสัญลักษณ์ เมื่อนักเรียนทำผิดกติกาแล้วผมแสดงสัญลักษณ์ แล้วปรากฏว่านักเรียนก็ทำผิดกติกา ข้อเดิมนั่นแปลว่านักเรียนยังมีความไม่เข้าใจในสัญลักษณ์มือ มันจึงเป็นที่มาว่าทำไมผมจึงต้องสอนในเรื่องของสัญญาณมือผู้ตัดสินวอลเลย์บอลนะแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะถูกมองข้ามนะครับ ก็โดยวิธีการที่ผมเลือกใช้เป็นวิธีการที่ชื่อว่า ไฟ อี โดยในขั้นตอนแรกของกระบวนการ ไฟ อี เป็นการกระตุ้นผู้เรียนโดยก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนผมมีการพูดถึงนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งปัจจุบันกำลังทำการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งก็ผลงานกำลังดีนะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้สามต่อศูนย์เซต ผมก็ได้บอกและได้สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ผู้เรียนว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้มีความสามารถและสามารถสู้ได้กับทีมระดับโลก ซึ่งก็ทำให้ชาวโลกรู้จักประเทศไทยนะก็พยายามสร้างความรักชาติให้กับผู้เรียนนะครับ เมื่อผมพูดถึงทีมชาติไทยเสร็จผมก็นำเข้าสู่บทเรียนโดยการตั้งคำถามกระตุ้นความคิดผู้เรียนนะครับ โดยการตั้งคำถามโดยคำถามจะฉายขึ้น Presentation โดยใช้โปรแกรม Canva นะครับ โปรแกรม Canva ก็ผมจะตัวอย่างคำถามเช่นผมถามว่า จากที่นักเรียนเห็น จากที่นักเรียนเห็น นักเรียนคิดว่า คนใดคือ ผู้ตัดสินวอลเลย์บอล ผมก็ได้กระตุ้นความคิดเพื่อเชื่อมโยงต้องการที่จะเชื่อมโยงความรู้เก่า สู่ความรู้ใหม่ นะผมก็มีสื่อให้นักเรียนนะครับ เป็นสื่อ A ป้าย B เพื่อให้นักเรียน ได้ยกหากนักเรียนเลือก คิดว่าข้อนี้ ข้อ A เนี่ยเป็นข้อที่ถูกต้อง ผมก็ ให้นักเรียนชูว่าอ่ะถ้าเลือก A นะให้ยก A ถ้าเลือก B นะให้ยก B ปรากฏว่าอ่านักเรียนก็ให้ความร่วมมืออย่างดี ในคำตอบนักเรียนก็ให้ความสนใจมี ส่วนร่วมกับคำถามส่วนร่วมกับชั้นเรียนนักเรียนก็ยก เมื่อ กระตุ้นความคิดเสร็จ สู่ขั้นตอนที่สองเป็น ขั้นตอน ตั้งคำถามและหาคำตอบนะครับผมก็ได้มี คำถาม ก่อนเรียนเป็นบททดสอบก่อนเรียน พี เทส นะครับก็แจกให้นักเรียนได้ทำเพื่อให้นักเรียนเกิดข้อสงสัยว่า รูปที่เราเห็นเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ นะครับเมื่อนักเรียนทำ แบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จนะครับ พี เทส เสร็จผมก็ได้แจกบัตรคำให้กับนักเรียนนะครับบัตรคำก็จะเป็นรูป นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูป ด้านหน้าจะเป็นรูปด้านหลังจะเป็น ความหมายของสัญลักษณ์นั้น นะครับความหมายของสัญลักษณ์นั้น โดยเมื่อแจกครบแจกทุกคนคนละหนึ่งใบนะครับก็เมื่อแจกครบทุกคนผมก็จะเน้นย้ำนักเรียนว่าอย่าเพิ่งบอกเพื่อนนะว่า ไอ้ความหมายของท่านี้มันคืออะไร ให้ รู้คนเดียวก่อนให้รู้คนเดียวก่อน นะหลังจากที่แจกแล้ว นะครับ ก็ให้ แต่ละคน ได้แสดงสัญลักษณ์และให้เพื่อนในห้องเรียนนะครับก็เป็นคนตอบโดยผมก็จะพยายามกระตุ้น ว่าอ่ะ ท่านี้คือ อะไรแล้วผมก็จะใบ้เรื่อยๆโดยผมจะ ใช้ ขั้นที่สองเนี่ยกับขั้นที่สามเนี่ยควบคู่กันไปขั้นที่สามเนี่ยคือขั้นให้ความรู้พร้อมกับสรุปองค์ความรู้ ผมก็จะ พูด สองกับสามเนี่ยทำควบคู่กันไปนะครับก็ เมื่อนักเรียนแสดงสัญลักษณ์บางคนก็จะเกิดความเขินอายผมก็กระตุ้นไม่เป็นไรนะครับผิดถูก ไม่ว่าขอให้กล้าไว้ก่อนอันนี้คือสิ่งที่ผมได้กระตุ้นให้นักเรียนบางคนที่ทำได้ถูกต้อง ผมก็จะชื่นชมอ่ะ เยี่ยมมากเลย ถูกต้องดีมาก ส่วนคนที่ทำผิด ผมก็ผมก็จะให้กำลังใจ ไม่เป็นไรอาจทำผิดเพราะเป็นครั้งแรก เรากล้าที่จะแสดงเนี่ยถูกต้องแล้วนะก็สำหรับคนทำผิด ผมก็จะแนะนำว่าท่าที่ถูกเป็นอย่างไรเราก็ให้เพื่อน ทั้งหมด นะครับได้ ร่วมกันต่อ แล้วผมก็จะ ใบ้ถ้าไม่ได้จริงๆผมก็จะใบ้ ให้นักเรียนในห้อง ได้กระตุ้นของเฮ้ยเกือบละท่านี้มันเหมือนท่าอะไรในตอนแข่งขันอ่ะประมาณนี้ผมก็จะใบ้ให้จนนักเรียน ได้คำตอบที่ถูกต้องอ่ะก็เป็นการสร้างองค์ความรู้ ร่วมกันเมื่อนักเรียน ตอบครบ ก็ก้าวไปสู่ ขั้นที่สี่เป็นขั้น ขยายองค์ความรู้นะครับผมก็จะสร้าง สถานการณ์ขึ้นมา ซึ่งก็จะขึ้น Presentation ใน Canva นะครับเมื่อ ตัวอย่าง สถานการณ์ผมก็จะยกตัวอย่างเช่น ผมยกว่าแพนแพนคือนักเรียนที่อยู่ในที่ที่ผมสอนอยู่ในชั้นเรียนว่าสมมุติถ้าแพน เป็นฝ่ายตบลูกแล้วปรากฏว่าลูกที่แพนตบ พุ่งลง สนามแล้วปรากฏว่าลูกนี้เป็นลูกดี แพนหรือเพื่อนๆ ต้องแสดงสัญลักษณ์อะไร นะก็ ก็จะให้นักเรียนหยิบ A B เหมือนเดิมนะครับ เป็นท่าไหนนะครับก็ให้นักเรียนเลือกถ้าเป็นท่า A ก็เหมือนเดิมก็เลือก A นะครับ ถ้าคิดว่าค่า B ถูกก็เลือก B นะครับก็เมื่อนักเรียนตอบก็ให้ความรู้อ่ะแสดงนี้อ่ะผมเองผมก็จะเป็นคนทำให้นักเรียนอ่ะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติม นะเมื่อจบ ก็จะมี สถานการณ์ ที่ให้นักเรียนได้ กระตุ้นความหรือได้ตอบเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ห้า เหตุการณ์หลังจากจบ ก็ไปสู่ขั้นประเมินผลก็ประเมินผลเนี่ยผมได้ทำ โพสเทส ขึ้นอ่ะขึ้นมาหรือว่าแบบทดสอบหลังเรียนผมก็ให้ นักเรียนได้ทำแจกให้นักเรียนได้ทำเพื่อมาดูว่าผลลัพธ์ ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจมากน้อยเพียงใดโดยเอาไปเทียบกับ pre-test นะ นะครับก็ ผมก็พยายามกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความเรียนรู้และ ได้แสดงสัญลักษณ์ด้วยตนเองให้ได้ ด้วยตนเองให้ได้นะครับโดยถ้าใครไม่รู้ผมก็จะกระตุ้น สิ่งที่เขาอาจารย์หนูไม่อยากทำหนูผมก็พยายามเสริมความมั่นใจ ทางบวกให้ให้เขาสร้างองค์ความรู้เนี้ย ด้วยตัวเขาเองตามเจตนารมณ์ของแผน อี ไฟว์ นะครับ ก็ ปรากฏว่าเมื่อ ผมเอา pre-test มา มาเทียบกับ post-test ก็ปรากฏว่า นักเรียนเนี่ย มีความรู้ที่ มากขึ้น มี คะแนนที่เยอะขึ้นจาก pre-test นะก็ สรุปได้ว่านักเรียนเนี่ยนะเกิดกระบวนการเรียนรู้จริงๆ นะครับ แล้วก็ สามารถแสดง สัญญาณ มือ นะครับได้ ตามที่ครูกำหนดนะ ได้จริงๆนะครับ และผมสังเกตเห็นว่านักเรียนให้ความร่วมมือ มีความตั้งใจที่ดี รวมถึงให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดี นะครับ